ใบมีดจะหมุนแล้วก็ตัวนี้จะดูดอันนี้ขึ้นไป
เออไป
นี่ นี่โอ้ยป๋าซิ่งแล้ว <laughs> โอ้ยป๋ายังคล่องเลยนะครับ นี่ สวัสดีนะครับ อยู่กับปีสันนะครับผม คนโคกนะครับรถไถทองคำ แสนห้านะครับมือสองซื้อมานะไม่ได้ขายนะครับ รถตัดอ้อย ฝีมือคนไทย ช้างแท็กเตอร์อู่ทองสุพรรณบุรี โอ้ มือสองแสนห้านะครับ
จะตัดให้ดู
ครับตัดตัดโชว์ผลงานสักหน่อย <laughs> มีใบมีดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เอ้ย <laughs> เอ้ยทำไปเล่นนะครับนี่ สงสัยจะเต็มอุ้มแล้ว เฮ้ย เต็มอุ้มแล้ว โอ้เป็นใบมีดตัดหญ้านะครับ ฮะ
ไปแล้ว
ปล่อยแล้ว โอ้นั่นอ้อยหรืออะไรอุญุอันเนี้ย <laughs> ไม่มีสางใบนะครับเอาทั้งใบเลยนะเพราะว่าใบก็ขายได้นะครับ สุดยอดไปอีกแบบนะครับ นี่นะครับผมชุดลำเลียงนะครับ แสนห้า โอ้ป๋าเนี่ยรู้จากซื้อนะครับ เข้าใจหาซื้อของมาเล่นนะครับ เบาแรงคนไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าจ้างตัดนี้รู้สึกว่าจะตันละ สองร้อยหรือเปล่าเฮ้ย กลางออกมาแล้ว เสียดายอ้อยไม่ค่อย ป๋ามันเกาะปลายป๋า มันเกาะ เสียดายอ้อยมันไม่ค่อยงามนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดีแหละ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ เกินคุ้ม สุดยอดป๋าเกินคุ้ม
โอ้ยจะดังอีกแล้วโอ้ย
รับรับ รับจ้างตัดตันเท่าไหร่นะ ตัดตันละกี่ร้อยรับจ้างอ่ะ
เออเอาอันนี้ยังเพิ่งเพิ่งเอามา
อ๋อ
ก็ก็เออซื้อเขาแสนห้ามือสอง
ประมาณประมาณตันละสองร้อยป่ะที่จ้างตัดน่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เนาะ
มัน
ผมว่าคุ้มนะ
มันแต่ล็อกมันมันก็โบก
ผมว่าคุ้มนะครับ วันหนึ่งเนี่ยผมเล่นเลยวันหนึ่งนี่ โอ้ผมว่าไม่หลุดไม่หลุดยี่สิบตันสามสิบตันเนี่ยตัดได้แน่นอน
ยางก็บางบางบางทีมัน ลูกปืนมันจะ
ลูกปืนมันโบก
อ๋อ ผมนึกว่าล้อ
ใช้ได้
มันทำงานยังไงครับ
เนี่ยมันจะดูดไปเนี่ย
วิธีการทำงานของมันมันดูดไอ้นี่เข้าไป
ตัดแล้วก็ดูด
ดึงดึงอ้อยเข้าไปที่ฟาง อ๋อไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ครับ
สุดยอด
เออตัวตัวนี้ตัวตัดฟาง
ถ้าตันละสิบตันละสองร้อยก็ สิบตันก็สองพันเนาะ ผมว่าวันหนึ่งเลยสิบตันนะสบายสบายนะถ้าอ้อยแบบ อันนี้นะ อ้อยแบบ ไม่ เออคือแบบอ้อยดีๆหน่อยนะครับประมาณนั้น
โอ้ยดูที่ไหนกัน เออ
เคยเคยดูผมปะ
รู้จักเยอะ
อ้าวป๋า บี เอฟ ซี ผมด้วยอ่ะ <laughs> รู้จักพี่สันด้วย
ใจตีด้วยกันนะละ
ผมอยู่บึงบ้านนี่เอง
เออ
วันวันละ ยี่สิบตันนี่ได้ป่ะถ้าถ้าอ้อยงามๆเนาะ
ได้ได้หมายหมายหมายถึงว่าเราได้พ่วงนึงอะเอาเอาเอาแบบเราไม่ไม่ขี้เกียจครับพ่วงนึง
วันละพ่วงหนึ่งได้แน่นอนโอ้พ่วงแม่ลูกก็รู้สึกว่าประมาณ
อ่าได้ อ่า
สามสิบกว่าปะ
นั่นแหละประมาณประมาณเอ่อยี่ห้าบางทีก็ถ้าถ้ามันมีใบด้วยมันก็ประมาณนี้แหละ
สามสิบกว่าโอ้ ยี่สิบห้า ใบใบยิ่งจะขายได้ดีอยู่เลยใบอ่ะ <laughs> นี่อ่ะมีคนมาว่าตันละสองร้อย
อายุ เลยอ่ะ
อย่างนั้นคือคีบขึ้นรถเลยนะไม่ต้องเอาทิ้งนะใบเนี่ยเขารับซื้อหมดนะครับ แล้วจะหาว่าโอ้โหท่านอ้อยหรืออะไรยุยุอันเนี้ย
ก็หมายถึง
เป็นยังไง โอ้นี่ ใบมีดจะหมุนแล้วก็ตัวนี้จะดูดอันนี้ขึ้นไป
เออไป อ่าก็ก็ก็ดึงอ้อยเข้าไป
ครับตอนนี้ดูดอ้อยเข้าไป
ก็ไปวางท้ายในกอง
มันเหมือนลำเลียงไปทีละต้นมาตรงนี้ต้นสองต้นครับ
ก็ก็ สายพานจะดึงเข้าไป
ครับครับ
ประมาณ อ่าครับ
อาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่าป๋าก็เพิ่งจะซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ทัน ไม่ทันแล้วนะพี่ไม่ทันรับประทาน <laughs> ก็ใจเย็นๆนะครับผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะป๋าแกก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ มาเลย ตัดมาแล้ว เอ้ย สุดยอดเต็มอีกแล้วนะครับ แป๊บเดียวเต็ม เดี๋ยวเอาไปเทก่อน นี่ ใบก็เอานะครับใบไม่ต้องตัดทิ้ง สุดยอดมาก นี่โอ้ยป๋าซิ่งแล้ว <laughs> โอ้ยป๋ายังคล่องเลยนะครับ นี่ โอ้โหป๋า สุดยอดไปเลยป๋า ฮะ ฝากขายด้วย ตัวตัดเหรอ ขายอันนี้เลยพี่ ขายอันนี้ใช่ไหมหรือว่าอันใหม่
เครื่องตัดเครื่องตัดอันนี้แหละ
ตัวนี้เลยเหรอ จะขายเลยขายเท่าไหร่พี่
ซื้อมาแสนห้าไม่รู้ว่าเขาจะให้เท่าไหร่
ซื้อมาแสนห้า ขายแสนห้า
ไม่รู้อ่ะเขาจะให้เท่าไหร่เขาจะซื้อได้เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ จะขายเลยนะครับ <laughs> จะซื้อเท่าไหร่
โอ้ยจะหลอกเกินไปแล้วโอ้ย
ป๋าจะขายเลยเหรอ ครับป๋า
ฮะ
จะขายเลยใช่ไหม
เออจะจะซื้อเหรอ
ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าเนี่ยมีคนดูเนี่ยเขาเขาเขาจะซื้อเลยนะเนี่ย
เอาเหรอ
อ่าเพราะว่าคนดูตั้งหลายสิบคน
หลายสิบคน
<laughs> ป๋าจะขายเท่าไหร่
เออซื้อมาแสนห้าเออ
อ่า
เพิ่งเพิ่งจะมาตัดนี่แหละ
งานแรกเลย
เออเพิ่งเพิ่งครั้งแรก
งานแรกป๋าขายให้แล้วเหรอ
<laughs> แสนห้าป๋าขายแสนห้า
ก็ภรรยาก็ก็อยากเออเออ
ป๋าป๋าจะไปเอาแบบไหนอ่ะ
ไม่ไม่เอาหรอกเออภรรยาบางที
อ๋อ
เออตอนตอนแรก
ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเบอร์โทรกับพี่สันเนาะเดี๋ยวพี่สันจะเอาเบอร์โทรให้นะครับก็ประมาณแสนห้านะครับต่อรองได้นะป๋า
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับอยู่ที่บึงบ้านนะบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับอย่างที่เห็นคลิปนะครับ ตัดก็ถือว่าใช้ได้เลยไม่มี ติดขัดอะไรนะครับเอาไปถึงทำงานได้เลย เดี๋ยวป๋าจะ <laughs> ป๋าแก่แล้ว
ค่อยลุยเองค่อยคุยกับเจ๊ดีกว่า
เออแล้วคุยกับเจ๊เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไป <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมีคนโทรมาเยอะเดี๋ยวเวลาขายไปแล้วเดี๋ยวป๋าจะรับโทรศัพท์ไม่ไหวนะครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ